แต่ 92 กับ 07 ไปต่อไม่กัก เดี๋ยวไม่ทันอั้น 1/7/65 กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้มาเจอกันกับแอดมินทางช่องของ Monney News นะคะแชร์หวยแชร์ข่าว สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของแอดดุ่ยภรัญนะคะที่ทางช่องนำมาเสนอนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมางวดเป็นที่ 16 มิถุนายน 2565 แอดดุยก็ทำแตกไปทั้งบนทั้งล่างนะคะด้วยตัวเลขที่เข้าคือเลข 07 กับ 92 นะคะสำหรับงวดวันที่ 1 เดือน 7 65 ที่จะถึงนี้นะคะแอดดุยก็ไม่รอช้านะคะรีบปล่อยตัวเลขออกมาเพราะกลัวทุกท่านจะซื้อไม่ได้เดี๋ยวมันจะอั้นนะคะ จะเป็นตัวเลขตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะสำหรับงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นี้นะคะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นี้แอดดุยก็ให้มาทั้งบนทั้งล่างนะคะส่วนบนแอดดุยให้มาที่ 41 61 71 แล้วก็ 76 นะคะเน้นย้ำขีดเส้นใต้สีแดงๆคือเลข 71 กับ 76 นะคะ ส่วนข้างล่างแอดดุยก็ให้มาที่ 73 แล้วก็ 93 นะคะเน้นย้ำขีดแดงๆ 2 ชุดนี้ 73 กับ 93 นะคะท่านผู้ชม เอาละค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวทางของแอดดุยก็รีบไปหาไปจับจองล็อตได้เลยนะคะท่านผู้ชมเพื่อที่จะไม่พลาดอั้นนะคะใครช้าคนนั้นอดนะคะแอดจะขอบอกสำหรับแอดดุยก็ถือว่า ฝีมือสุดยอดนะคะแตกบนแตกล่างเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็มาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ทางช่องของ Monney News ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ